ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายเลิศศักดิ์ พัฒนชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยครับ ผมขอใช้สิทธิ์อภิปราย ต่อพระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมจะเน้นไปที่หมวดสองของพระราชกำหนด ในเรื่องของมาตรการสนับสนุนการรับโอนทรัพย์สิน หลักประกันเพื่อการชำระหนี้ในวงเงิน หนึ่งแสนล้านบาท ท่านประธานครับพระราชกำหนดฉบับนี้ ออกมาผิดเวลา ซึ่งผมถือว่าเป็นความผิดพลาดของทาง รัฐบาลที่ไม่รอบคอบ เพราะพระราชกำหนดฉบับนี้ควรจะออกมาตั้งแต่ในช่วงของการออกพระราชกำหนดซอฟท์โลนและพระราชกำหนดการ ตั้งกองทุน บี เอส เอฟ ในช่วงนั้นเพื่อช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงแหล่งทุนแล้วก็ประคับประคองกิจการแล้วก็รักษาระดับการจ้างงานให้คงอยู่ต่อเนื่องไปได้นะครับ การออกพระราชกำหนดซอฟท์โลนในช่วงนั้นไม่สามารถทำให้ ผู้ประกอบการได้เข้าถึง แหล่งทุน ในขณะเดียวกันการออกพระราชกำหนด ตั้งกองทุน บี เอฟ เอส ก็เพียงเพื่อจะรักษาเสถียรภาพทางการเงิน และป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินเท่านั้น ไม่ได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางรายย่อย ให้ได้เข้าถึงแหล่งทุนเลยครับ ในพระราชกำหนดฉบับนี้ ได้กำหนดมาตรการ ในการสนับสนุน ให้มีการรับโอนทรัพย์ ที่เรียกว่า หลักประกันเพื่อการชำระหนี้ Asset Warehousing การพักทรัพย์พักหนี้ หรือในช่วงแรก ได้เรียกว่าโกดังพักหนี้ ผมถือว่าเป็นนวัตกรรมของทางธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ดูสวยหรูครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยต้องดูว่าจะสามารถปฏิบัติได้จริงหรือไม่ เพราะจริงๆแล้วรูปแบบของ Asset Warehousing หรือพักทรัพย์พักหนี้ของแบงก์ชาติที่กำหนดไว้ในพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ย ก็คือรูปแบบหนึ่งของการเจรจาประนอมหนี้ปกติอยู่แล้ว ระหว่างสถาบันทางการเงินหรือธนาคารพาณิชย์ และลูกหนี้ตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าในกรณีนี้ แบงก์ชาติ จะเข้ามาเป็นตัวกลางในการสร้างแรงจูงใจให้กับธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันทางการเงิน โดยการปล่อยกู้ให้กับสถาบันทางการเงินหรือแบงก์พาณิชย์นะครับที่จะรับโอนทรัพย์เพื่อการชำระหนี้ โดยคิดดอกเบี้ย กับธนาคารพาณิชย์เพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่ให้ลูกหนี้ปลอดหนี้ไม่ต้องชำระหนี้ และให้สิทธิ์ลูกหนี้ในการที่จะเข้า ขอเช่าทรัพย์นะครับในการประกอบกิจการได้ และในขณะเดียวกัน ก็ให้สิทธิ์ในการซื้อคืนได้ ในราคาที่ตีราคาชำระหนี้ไว้ ในอีก ห้า ปีต่อไปนะครับ นี่คือหลักการของ Asset Warehousing พักหนี้พักทรัพย์ ซึ่งถือว่าเป็นหลักการที่ดี จะสามารถบังคับให้เจ้าหนี้และลูกหนี้ ตกลง กันได้และเข้าร่วมมาตรการในพระราชกำหนดฉบับนี้ เพราะผมเห็นว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยครับได้เปรียบ เพราะจะเลือกเอาเฉพาะลูกหนี้ที่มีทรัพย์ที่มีคุณภาพ มีหลักทรัพย์ที่มีคุณภาพและคาดการได้ว่าในอีกห้าปีข้างหน้า ราคาตลาดจะสูงกว่าราคาที่ตีโอนชำระหนี้ หมายความว่าจะเป็นโอกาสให้ธนาคารพาณิชย์ ได้ช็อปของถูกตั้งแต่ตอนนี้เลย ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นปัญหาเพราะว่าในมาตรการของพระราชกำหนดเนี่ยไม่มี ข้อใดที่ บ่งชี้ให้เห็นว่าจะทำให้ธนาคารพาณิชย์ หรือจะเป็นการช่วยลูกหนี้อย่างแท้จริง อันนี้คือประเด็นที่ผมอยากตั้งข้อสังเกตให้กับทางรัฐบาลประการต่อมาครับ พระราชกำหนดฉบับนี้ให้สิทธิ์ลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการและเจรจากับเจ้าหนี้ได้ ในการขอเช่าทรัพย์ ที่ตีโอนชำระหนี้ไปแล้ว ประกอบกิจการต่อ ประเด็นก็คือว่า พระราชกำหนดฉบับนี้ไม่ได้ระบุ เพดานของค่าเช่า ที่ลูกหนี้ จะไปขอเช่า มาประกอบกิจการต่อ เพื่อรักษาระดับการจ้างงานต่อไปและก็ประคองกิจการต่อไปได้ ปัญหาก็คือว่า เจ้าหนี้เองจะอยู่ในสถานะที่มีอำนาจการต่อรองสูงกว่า เพราะเหตุว่าสามารถเลือกได้ครับ ว่าจะ เข้าไปเจรจากับลูกหนี้ที่มีหลักประกันที่มีคุณภาพและมีโอกาสที่จะทำกำไรได้อนาคต อาจจะ มีการตั้งเพดานตั้งค่า เช่าที่สูง จนเปรียบเหมือนกับว่าลูกหนี้เองก็เป็นเปรียบได้ว่ามีการจ่ายชำระดอกเบี้ย ไม่ได้ต่างกันนั่นคือพรกฉบับนี้อาจจะไม่ได้ช่วยนะครับเพราะนั้นก็ขอตั้งข้อสังเกตตรงนี้ถึงทางรัฐบาลประการสุดท้ายครับ ท่านประธานครับ หลักการของพระราชกำหนดฉบับนี้ ไม่ได้แตกต่างจากการเจรจาประนอมหนี้ ตามปกติระหว่างเจ้าหนี้ก็คือสถาบันทางการเงินและลูกหนี้ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า รัฐบาลโดยธนาคารแห่งประเทศไทยครับตามมาตรา สิบแปด ของพระราชกำหนด ได้ให้ ธนาคารแห่งประเทศไทยให้กู้ยืม กับธนาคารพาณิชย์ ที่เจรจารับโอนชำระหนี้ ในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกมากครับคือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถือได้ว่าเป็นต้นทุนทางการเงินที่ต่ำมาก แบงก์พาณิชย์ หรือสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการนี้ อาจจะได้รับแรงจูงใจที่สูงแต่ ก็ถือว่าสามารถนำเงินนี้ไปสร้างผลกำไรให้กับแบงก์พาณิชย์ได้มหาศาล ในอนาคตต่อไป ดังนั้นผมจึงไม่มั่นใจครับว่า พระราชกำหนดเนี่ยจะเป็นการช่วย ธนาคารพาณิชย์ หรือเป็นการช่วยผู้ประกอบการ ให้อยู่รอดได้ก็ได้หวังแต่ว่าทางรัฐบาลเองจะหามาตรการหรือวิธีการที่จะช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการอย่างแท้จริงในการที่จะให้ผู้ประกอบการได้อยู่รอดในช่วงวิกฤตของไวรัสโคโรนาในครั้งนี้ได้ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ